สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่องคุณยายอีกแล้ว วันนี้คุณยายสิพามาเฮ็ด น่องไก่ต้มน้ำปลานะคะ ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ ตะไคร้บุบ กระเทียมจีนบุบ รากผักชี พริกไทยดำ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ เรียงตะไคร้ กระเทียมบุบ พริกไทยดำ แล้วก็เอาเนื้อไก่เราเรียงเลยค่ะ ใครจะมีใบเตย ก็ใส่ได้นะคะ ใบเตย ตอนนี้คุณย่าไม่มีในตู้เย็น ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะเต็มๆ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บ ช้อนครึ่งค่ะ ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ ใครชอบสีสันเข้มก็ใส่เยอะหน่อย แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้ท่วมไก่ เราปรุงแค่คร่าวๆก่อนนะคะ พอเดือดพออะไรแล้วเรามาชิมอีกที แล้วค่อยเติมอีกทีก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำเลย ตั้งไฟ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ช่วงแรกๆนี้ให้เปิดไฟแรงค่ะ เราก็คอยดูเวลาน้ำเดือดนะคะ เราก็จะช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะทุกคน ระหว่างนี้เราก็คอยดูนะคะทุกคน สังเกตว่ามีฟองเราก็ค่อยๆช้อนฟองออก ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ หลังจากเราต้มมาได้สักพักนะคะเพื่อนๆเราก็ จะหรี่ไฟ เป็นไฟอ่อนนะคะ ช้อนฟองออกหมดแล้วนะ พอเดือดเราก็จะหรี่ไฟเลยค่ะ พอเดือดแรงๆ เปิดไฟแรงแล้วเนาะเรามาเปิดไฟกลางนะคะทุกคน แล้วเราก็จะต้มตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะปิดฝาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมารอชม ค่ะ เปิดดูค่ะ แล้วก็จะต้มไฟอ่อนๆอย่างนี้ค่ะ ค่อนข้างอ่อนเลยค่ะทุกคน ก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เรารอไก่ต้มน้ำปลาเราก็จะไปทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะคุณย่าก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูสวนนะคะ ตามปริมาณเลยค่ะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปโขลกด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกเลยค่ะ บางคนก็จะปั่นก็ได้นะคะแต่คุณย่ากลัว กลัวเสียงเครื่องปั่นก็ต้องตำเอา มืดจังเลยเพื่อนๆ แล้วมาปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำปลา สองช้อนโต๊ะค่ะทุกคน น้ำมะนาว เอาเม็ดมันออกก่อนเม็ดมันตกลงไป หนึ่งช้อน สองช้อน สองช้อนครึ่ง หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ชิมก่อนเนาะ ใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ รสชาติเปรี้ยวได้แล้วเนาะ มาดูกันค่ะทุกคน ย่าใช้เวลาต้มมา สามสิบนาทีแล้วค่ะ ดูว่าเปื่อยยังเนาะ ถ้าใครต้องการเปื่อยกว่านี้ก็ ต้มต่อได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ เปื่อยแล้ว หอมมากๆค่ะ หอมตะไคร้ หอมเครื่องเทศของเราเนาะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ นุ่มกำลังกินเลยค่ะทุกคน รสชาติดีมาก หอมเครื่องเทศ หอมสมุนไพรของเรา หลานชอบมากค่ะ อร่อยดีย่า เขาบอก รสชาติก็จะไม่ เราจะไม่ปรุงจัดนะคะ เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ค่ะ รสชาติ กลมกล่อมกำลังดีค่ะ เนื้อไก่เราก็จะนุ่มนะคะ หอมตะไคร้ รากผักชี กระเทียม เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ มันจะได้เนื้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่งด้วยใบผักชี นิดหน่อยนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ เนื้อไก่นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ แต่คุณย่าชิมแล้วค่ะ รสชาติดีมาก อร่อย เนื้อไก่เราก็ กำลังกินเลยค่ะ ไม่เปื่อยมาก ใครจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ ปีกก็ได้ค่ะ ทำตามขั้นตอนนี้รับรองอร่อย คุณย่าจะชิมให้ดูนะคะ ก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ค่ะ แซ่บมาก เนื้อไก่ จิ้มกับซีอิ๊วเออ ซีฟู้ดนะคะ อร่อยเข้ากันค่ะเปรี้ยว แล้วก็ไก่เราก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะอร่อยค่ะข้าวสวยร้อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเงินไหลนองทองไหลมาค่ะ วันนี้คุณย่าขอตัวจบคลิปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย